สวัสดีครับมื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok
ฮ้อนคือเก่ามื้อนี้
ฮ้อนคือเก่า อากาศสบายดีโซเมนูหยังมื้อนี้
ผัดสิตั้งชื่อว่าหยังเขาเรียกผัดหยังผัดเผ็ดเนาะ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหมู
ผัดเผ็ดหมูเนาะ
เบิ่ง
เครื่องเคียงเราตำเรียบร้อย
พ่อครัวเราจัดหนักเลยมื้อนี้
ตะไคร้
ตะไคร้โอ้เครื่องแบบนี้ต้อง
ข่าพริกไทย กระเทียม
เข้ากันดีเนาะ
ตะไคร้
กับอากาศร้อนๆ
อากาศร้อนๆกินเผ็ดๆแบบนี้โอ้ย
เป็นตาส่วงดีอะพริกไทยแบบเน้นๆเลยพี่น้องเบิ่ง
มีผักเรา
เอาโชว์ๆงามๆจั่งซี้
บักเขือสามหน่วย บักแข้งกะเพราเนาะ
แม่น
กระชาย ข่าอ่อน ใบบักกูดบักนาวมาหยังนี่
เอ้ย โชว์
หึ
โชว์
โชว์หยัง ทุกคนเนาะ เป็นกิจกรรมยามค่ำยามแลงกับเมียสองคนนี่แหละ เนาะ
หนวด
เที่ยว
เจ็บ สู้ค่ะ
โอ้
ตั้งกระทะเรียบร้อยจ้ามาทางนี้เนาะมันจั่งชัดค่ะ อุ้ยมื้อนี้สิ
อุ้ย
อ่ะสิพาอยู่กระทะท่าเด้อ
อุ้ย
เชฟกระทะ
เก่งพอดี
เชฟกระทะหยัง
เดี๋ยวแน่นะพอดี
ลูกก็จะแม่นอยู่ใกล้
เออ เหยียบลูก
เบิ่งวิธีการ โอ้ย กว้างแรงโพด
พวกศอกพวกศอก
อากาศเป็นตาโอ๊ยเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อเนาะ
อากาศก็ร้อนเนาะ
เรื่อง heat stroke เนาะมันตากแดดแรงๆหลายมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนสุขภาพคนเราบ่คือกันเนาะ
เครื่องเคียงเรา
แม่นก็อาศัยใส่เสื้อผ้ากันแดด ห้ามออกแดดเนาะ
มันหลายโพดอยู่
โอ้บ่หลายบ่หลาย มันสิผัดเคียงอยู่เครื่องมันหลายเติบอยู่เดะ
ย้านมันมัน
บ่ มันสิมันแรงว่าติ อ่ะลองเบิ่งกระทะเจ้าไหม้แล้วนะ ไฟแรงโพด เอ้ยฟังจากเสียงนั้นแล้ว
ไก่ไปที่
เบิ่งพี่น้อง
น้ำล้างครกเรื่องผักเนาะ
อืมพอได้ซดน้ำ โอ้ยกินข้าวหลายอีกแล้ว ฝีมืออันบ้านนอก
บ่อยากใส่น้ำมันหลายอย่าง มันโพดสิอ้วน
หมูมันก็มีความมันอยู่แล้วเนาะ ชื่อเมนูผัด โอ้ย เราก็แนะนำติล่ะเราผัดให้มันหอมบ่เครื่องแกงน่ะ
เราต้องผัดเครื่องแกงมันหอมตะไคร้พริกไทยข่าให้มันห้อมก่อนเนาะทุกคนเนาะ
เออ โอ
ใส่น้ำมันจักเจาะหนึ่ง
ช่องอันพาแซ่บ
ใส่กระเทียมผัดกระเทียมให้มันหอมซะก่อน
อืม
แล้วมัน
มื้ออื่นขอเมนูผัดไก่แหน่เด้อ เบ้ย ผัดเผ็ดไก่คือสิแซ่บเนาะ น้ำขลุกขลิกเนาะ
แซ่บแล้ว ใบมะกรูดที่ลงไปให้มันหอมใส่กัน
อืมเราก็ต้องคั่วก่อนเดะเนาะให้มันมีความหอม ให้เครื่องแกงเราสุกได้ที่ พร้อมน้ำควดครก
พร้อมน้ำล้างโคกเรา
ลงไป จักหน่อยหนึ่ง
ดูใส่เนื้อหมูลงไป โอ้ย ด้านดังเว้ยอากาศเปลี่ยนเลี้ยวร้อนเลี้ยวเข้าห้องแอร์เลี้ยวนั่น
อืม นี่พี่น้องเบิ่งความ มื้อนี้ลาบปากแม่นบ่
ผัดเผ็ด
มันจะเผ็ดแสบใจแท้ แต่ว่าคันมีพริกไทยหน่วยนี่คือสิดีพี่น้อง
ไก่ได้ดิ
เห็น
มันบ่เห็นมันไก่ครับ
คันมีพริกไทยหน่วยคือสิครบเครื่องเนาะ แต่ส่ำนี้ก็เผ็ดแล้วอันนี้
อันนี้ผักเขาก็บ่แข่งเขาก็บ่ได้ซื้อ
เก็บเอาข้างบ้าน
เก็บไว้อยู่ข้างบ้าน กะเพราเก็บไว้ข้างบ้าน
เออ พริกกระชายมีในตู้ อืมเสียง กินบ่ต้องถามหอมฉุย แล้วแต่ผู้มักเนาะผัดแห้งผัดบ่แห้งก็ว่ากันไป
แต่ว่าอันนี้มักจะสดอะนะ
แต่ว่าทางนี้มักผัดมีน้ำขลุกขลิกพอได้ กินข้าวจ้าวอะนะค่ะ อืม ขิง อู้หอมคัก สูตรนี้เราจะบ่ใส่นมเนาะบางคนเพิ่นสิใส่นม นมลงไป แต่ว่าเราเป็นผัดป่า
เราบ่มักเลย
แม่นค่ะ ไป ซอสหอย
ทอดหอย กระส่ายลงไปให้ทุกคนเนาะกระส่ายเอาหั่นไปฝอยกับตำ บักแข้งพร้อมทั้งข่าพร้อมข่าอ่อน
เออ เพื่อความเข้มข้นเนาะ
เพื่อความเข้มข้น
อุ๊ยบักเขือหั่นสดจ้า บักเขือหั่นสด
เพื่อหั่นสด
อืม สีสันอันน่ากินอันบ้านนอกนี่สิมักเฮ็ดกับข้าวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องบ่ได้ญ้องดอก แต่ว่า แซ่บอีหลี
อร่อย
<chuckles>
อืม
แซ่บอีหลีผู้ใดอยากลองชิมฝีมืออันบ้านนอกมาเด้อค่ะซื้อของมาเลย <chuckles>
บางเทื่อเราหมู่หลายๆเราก็บ่อยากโชว์เนาะเด้อว่าเราขี้คุย
อื้อฮือ
เด้อว่าเราขี้โม้
แต่ว่าเราเฮ็ดกินแซ่บอีหลี โอ้ยก็จะแม่นเฮ็ดแห้งเนาะ
มะเขือมันบ่ตายบ่
คนเบาๆก็ได้ ให้มันอันโป่งออก
ผัดเผ็ดหมูแบบ
แต่บ่แม่นหมูป่า
ปรุงตัวบัดนี้กิน
อืม ผงชูรสใส่แล้วผงชูรส
ผงชูรสขาดบ่ได้เด้ผงชูรสเนาะ
ย้านลืม
แนวแซ่บ
สิบอกกันอีกแล้วเอ๊ะคือขาดอิหยังน้อเพิ่นสิว่า
แนวแซ่บ แนวแซ่บแนวนัว
แล้วแต่ผู้มักเนาะใส่หลายใส่น้อย พอแล้ว เออ ซิมเบิ่งใส่แล้วก็ซิมเบิ่ง น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อม อ่ะ
ปลาลายก็สิบ่แซ่บเนาะ
ปึ๊บ เอ
น้ำใส่นี่พออยู่บ่
้ย พอจ้า
พอลงไป
เข้าลงไป กะเพราบ้านเฮาเลยนี่
ไปเลย กะเพราบ้านปลูกเองเนาะ
กะสิตายแล้วฮ้อนไป
สวัสดี อากาศสิตายแล้วเบิ่งเหงื่อผมเด้อพี่น้องก็ฮู้เลยโอ้ยเหงื่อ
เบิ่ง เบิ่งเนื้ออันนั้นเนาะ
เหงื่อไป เหงื่อไป10 10 10เลย
ประเทศไทยซุมื้อนี้ บ่ว่าแต่ทางใดเนาะโลกใบนี้ โซนนี้
โอ้ยฮ้อนอีหลี
แต่ทางต่างประเทศแล้วเนาะเพิ่นอากาศพอดีแม่นบ่คะ
เอาแบบบ่มีน้ำเลยนี่
เออได้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ชิมดูหรือยังคะถ้ามันรสจัดก็จะได้ใส่น้ำนิดนึงไง เนี่ย
น้ำมันแห้งแห้ง
บ่ อ่ะ โอเคถ้าอยากกินรสจัดหลาย
ไม่กินรสจัดอะไรนะ
แม่นบ่ดี
โอ้ย
ซิมเบิงซิมเบิงให้น้ำมันร้อนจักคราวก่อน
ซิมเบิง ซิมเบิง
ร้อนแล้วบ่ล่ะน้ำ แซ่บบ่ จัดไปบ่ ดีแล้วที่เติมน้ำเบิ่งทรงเป็นตารสจัด
พอดีแล้ว
โอเค
ดีแซ่บ
ไป
มาทุกคนนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าตาเบิ่ง ให้สบานซิมเบิ่งเนาะ
สิกินอยู่
ผัดเผ็ดเฮา
เอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกว่า
ใส่บักเขือบักแข้ง มาทุกคนเนาะ
เออแซ่บ
มาชิมอ้วนมาชิมเบิ่งนี่เด้อ
ตักใส่ถ้วยงามๆเอาถ้วยไปก่อน
อ้วน
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย สวรรค์ตัก
ไม่อยากซิมจ้ะ
อากาศก็ร้อนแฮงอุ้ย มักหวานอยู่บ่บ่หวานก็พอดีเขาบ่มักหวานปานใด
พอดีค่ะ เด็ด ตักเลยเนาะ
เออ ตักจานใหญ่โพด
โอ้สิเป็นหยัง ของมันหลาย พอเนาะ
พอก็จงไปกินมื้อเช้า ยามมื้อแลง ย้านบ่เบิด
ไป ไปพี่น้อง
หน้าตาเฮาเนาะ
ตักข้าว
ไปเร็ว
ตักข้าวกิน
กินข้าวนำกันทุกคน โอ้ย มาวันนี้ มาพี่น้อง กินข้าวกัน กินกับไข่บ่หมก
ไปอยู่
ตัวหนึ่งหมกปลาตัวหนึ่งหมกหน่อไม้
เพิ่นอยากกินหมกหยัง ให้เลือก
บ่พอที่อยากเดี๋ยวก็พอ แล้วแต่เพิ่นถ้าเพิ่นอยากเพิ่นอยากก็แล้วแต่เพิ่นบ่อยากก็แล้ว
บ่อยากกินบ่เบิด ซ่อนค่ะ ซ่อน
ไก่บ่โอ้ย
อะ
เอาไปตั้งกะละมังนั่นน่ะ บ่เห็นว่ะ จัดสถานที่กินข้าวกินน้ำคลิปเฮามันก็สิ แนวนี้พี่น้องเนาะก็จักสิเฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็นี่ล่ะชีวิตประจำวันเฮาเนาะ เอามาสิล่ะ
เอาตั้งใส่
เอาบ้าง
อ๋อ โอ้ย ที่จริงไอ้นั่นก็มีเดะแต่ว่าบ่ใส่ อู้ย แต่อีโตนชีวิต
เออ อันนี้ผักเขา
เออบ่เป็นหยังค่ะ
ใส่นี่ล่ะ
เอาเลย
อินดี้
เอางงว่าอิหยัง
เอาวางเนาะ
ด้วย
วางกะละมัง
มา กินข้าวค่ะ ขอชิมคำแรก
เอา
อืม
เป็นจั่งใด
แซ่บแล้วมันร้อน แซ่บหมกหน่อไม้คือเก่า
หมกหน่อไม้
บ่แล้ว อยากชิม
ซิมหมกหน่อไม้แบบลาวๆเนาะหมกแบบบ่ได้ใส่ หยังเกาะบ่ได้ใส่ไอ้ กะทิ ใส่กะทิก็แซ่บอีกแบบหนึ่งคันบ่ใส่ก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
รสจัด เด้อค่ะ ลืมเพิ่ม
ก้มหน้าก้มตากินข้าวแลงเนาะข้าวแลงจักทุ่มนี่
อืม
มันสิข้าวแลงมัน2 ทุ่ม ข้าวแลงเราจักทุ่ม 2 ทุ่ม 10 นาที
เนาะพี่น้อง คลิปเราก็สิประมาณนี้เนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน
มันก็สิบ่ได้ออกไปไสเนาะ
อยู่ในบ้านอยู่ในครัวก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อ
พอออกไปหั้นไปนี่ก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็ตัดสินใจบ่ออกจากบ้านเนาะ หาเฮ็ดแนวกินนำอยู่บ้านนำบ้านนำช่องเอาเนาะทุกคนเนาะ มันอาจจะจำเจแหน่แต่ว่า ก็เราก็ คอยเฮ็ดไปนี่เนาะทุกคนเนาะยามเราได้ออกไปเราจั่งสิไปยามเราบ่ได้ไปเราก็ถ่ายอยู่เรือนเอาเนาะ ไปพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย กินต่อ